สวัสดี FC สวัสดีครับ วันนี้บังหมัดจะมารีวิวให้แลนะปลากัด ซึ่งมันก็จับมาหลายวันแล้วไม่รีวิวให้แลสักที แต่ก่อนจะรีวิวอย่าลืมกดอะไร Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ FC นะ มาดูกันวันนี้ว่าบังหมัดมีปลากัดกี่ตัว ซึ่งบังหมัดจับทุกวันเยอะมาก มาดูกัน บังหมัดจะรีวิว ไม่ต้องหมดเนาะ เอาแค่ครึ่งก่อน บังหมัดจะรีวิวให้แลปลากัดตัวขนาดกลางทุกคน ซึ่งขนาดเล็กก็มี และก็ขนาดใหญ่ก็มี นี่เพิ่งจับมา ยังไม่ค่อยสู้ ไม่สู้ ฝั่งนี้สู้แล้ว ตอนนี้เห็นบังฟิกมาแอบอยู่ มาทำท่าปลุกปลุกปลุกโผล่อยู่ FC วันนี้บังหมัดก็จะเป็นไหมนะบังฟิก จะทำล่อลูบล่อลูบอยู่ มาดูกันว่าบังหมัดจะมีหางใบพลูสักตัวไหม เอาดูกัน อย่าให้บังหมัดต้องนับว่ากี่ตัว เอาดู ดูเห็นไหม นี่แถวหนึ่ง แล้วก็มานี่ บังหมัดเหมือนจะเห็นหางใบพลูนะ เดี๋ยวบังหมัดต้องดูก่อน อ๋อ ตัวนี้หางใบพลูไหม มาดูกัน FC ช่วยบอกบังหมัดที หางใบพลูไหมตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน ให้มันขึ้นมาก่อน ป๊าบ ทำไมเท้ากระดิกทุกคน ไหนดูหาง หางใบพลูไหม ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู นั่นทุกคน หางใบพลูไหมทุกคน น่าจะหางใบพลู ส่วนนู้นข้างใน เห็นไหม ก็ด้อนจัด ก็ด้อนจัด เห็นไหมทุกคน นั่น นั่นออกเขียว ตัวนี้ออกน้ำเงิน ซึ่งบังหมัดไปจับมาทั้งเพ บังหมัดไม่ได้เพาะ ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เพาะพันธุ์อะไรเลย ไปจับมา นั่นปลากัดยักษ์บังฟิก มาดูนี่ ปลากัดยักษ์บังหมัดตัวใหญ่ เพิ่งจับมา ส่วนตัวนี้ตัวเมียทุกคน เห็นไหม สีไม่ออก เห็นไหม ดูกันเลย ดูกันแบบช้าๆ เห็นไหม ฮ่าฮ่า นี่ก็สู้ เริ่มสู้แล้วทุกคน ตัวนี้ อันนี้จะออกโทนน้ำเงินนะทุกคนนะ โอ้โหตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เห็นกันไหม นี่มาเจอแล้วหางใบโพธิ์ นี่เอ้ยทุกคน มาได้แล้วฝั่งนู้นตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้ ใช่ นี่ทุกคนหางใบโพธิ์ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายหางกลมฝั่งขวาหางใบโพธิ์สวย เห็นแล้วสองตัวนี่แหละ ฝั่งนี้หางกลม หางกลมแต่ขอบมันก็จะกลมๆนะทุกคน ซึ่งตัวนี้หลีกหน่อยบังฟิก ปลาหางหูบอ๋อตัวนี้หางเหมือนเปลือกหอยเลยทุกคน โอ้โห สวยงาม แล้วก็มาดูนี่ฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งนี้มันก็ประจับมาน่าจะเป็นลูกผสมปลาหม้อ แดงอย่างเดียว น่าจะผสมปลาหม้อนะทุกคน หลายตัวเหมือนกันเนี่ยมาประจับมา แต่ยังไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้
ตัวนี้ตกใจเลย
ก็สู้แล้ว
ตัวนี้ตกใจเลยตัวนี้
ยังไม่พวงไหมฝั่งนี้
อันนี้ปลาได้ด้วยไหม
ใช่ ไม่มีเลยมีสองตัวหางใบโพธิ์ ตัวนี้ตัวเมียทุกคน ตัวนี้หยอกไม่ให้เลย เป็นไงทุกคนเยอะไหม ยังไม่หมดทุกคนซึ่งมีตัวใหญ่ด้วยแต่เดี๋ยวผมค่อยรีวิวให้ดูตัวใหญ่ เอาตัวขนาดกลางไปดูก่อน ซึ่งดูนะทุกคนนะ ไม่ อ่างใบโพมีแค่สองตัวนะทั้งหมดนี้ แล้วก็นู่นแถวบน อ้าวดูแถวบน ดูแถวบนกันบ้างทุกคน มีไม้หางใบโพข้างบนนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่มีทุกคนข้างบนแถวบนไม่มีหางใบโพ แล้วก็นู่นแถวบน แถวบนก็มี ฝั่งนี้ รีวิวไม่หมดทุกคนเยอะจ้า แต่มีหางใบโพอยู่แค่สองตัวนะ FC เหอ ปลาเยอะแยะแต่หายากหางใบโพทั้งตัวนี้ตัวหนึ่ง แต่มันก็ไม่ค่อยออกใบโพนะ หรือมันจะเป็นหางใบไม้เฉยๆมันก็ไม่ถ่ายดีเดี๋ยวนะดูแป๊บหนึ่ง ใต้ใบไม้อย่างเดียวเลย ใบโพไหมทุกคน คอมเมนต์บอกมาดู คอมเมนต์บอกมาที่ มาก็ไม่ค่อยรู้จัก FC จับอย่างเดียว แต่มันจะเห็นปลายหางมันจะแหลมๆหน่อยๆแต่มันก็ ไม่แหลมจัด มันไม่เหมือนปลากัด ที่หางใบโพที่เขาเพาะนะทุกคนนะ ไอ้นู้นมองเห็นชัดเลยอันนี้ของบังหมาดเฮ้ยใบโพไหมไม่รู้ แล้วก็มาก็ได้ไปจับมานะทุกคนเนาะ เห็นไหม เรากลัวบิ๊กยกให้ดูที ยกให้หมดเลย นี่ คนดูหน่อยมองไม่เห็น
อ๋อกดที่ตัวปลาเลย
ว่าปลาหยอบ
อ๋อ
นั่น นั่นตัวหนึ่ง ไหนยกมาอีก ตัวนี้
สองตัว
สองตัว ไหนอีกวิ่ง สามตัวสวย
นูด
ในประกาศยักษ์มึงวิ่ง ยกให้ FC ดูที
มันนิ่งเหมือนปลาเลยสองตัว
เอาให้ถุงนอนให้ถุงนอน นอนแกงนอนแกงไม่มึงพลิกกุมเลย
นั่น
กุมแกงข้างเลยกุมสองมือเลย นั่นแหละเอายกขึ้นมายกขึ้นมาทำแกงวันนั้นหันมา เห็นไหมทุกคน ประกาศยักษ์ โอ้โห ตัวเยอะเห็นไหมเห็นหางไหมทุกคนดู
เรามาได้ทุกรอบเลย
ดูหาง เยอะ มึงพลิกไม่ได้ลงคลิปนานเลยทุกคนเหรอ
ไม่รู้จะปลาหมอ
เห็นบางพลิกบอกว่า หล่าไม่ค่อยมีกันเลยเลยมากๆเล่ก็มากๆของไมก็ไม่ค่อยมีคนดูนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ได้โอเคสวย
ละเอียดเยอะสุดเลยแต่ว่า
ได้อ๋อ พอพลิก นุ่นปลาได้หลามพลิก
ปลาอะไรล่ะ
นุ่น
นี่
ใช่ปลาสวยงามปลาสวยงามก็ได้ทุกคนนี่ไง นี่ไงปลาสวยงามโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าว่าคงจะไม่มีอะไรมากเลยแหละ แต่มันก็มากนะ
เป็นปักไว้แค่ดีกับตุ้งเลย
มากจัดทุกคนดู <coughs> ข้างบนนู้นปลาหัวกัว ทุกคนเห็นไหมน้ำเขียวๆนั้นบอกว่าแช่น้ำยาทั้งเพ
น้ำไม่หมด สวย
เห็นไหม แช่น้ำยาไว้ก่อน ฝั่งนี้ไม่ได้แช่ที่น้ำยา
ยับเอ็ดโล
เห็นไหมฝั่งนี้ยังไม่ได้แช่น้ำยาที่ฝั่งนู้นแช่น้ำยาเขียวมาแล้ว โอเคตัวนี้ตัวขนาดกลางนะทุกคนนะสำหรับแค่นี้นะคลิปนี้พอก่อนไปก่อนบังหมาด อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะ บังเอียดตอนนี้ประสบอุบัติเหตุแล้วทุกคน
ลงครับ
เบื้องบาดเบื้องบาด เหยียบเบื้องขวดประกัดตัวเอง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วย เข้าไปดูในเฟซบังเอียดได้เลยบังเอียดเลือดผ่านมาแล้ว เบื้องขวดบาดเย็บสี่เข็มทุกคน เดี๋ยวบังหมาก็ต้องไปดูบังเอียดก่อนว่าเป็นไงบ้างเย็บสี่เข็ม แผลจะแค่ไหนเป็นยังไงโอเคสำหรับคลิปนี้บังหมาดขอตัวลาไปก่อนมึงดีกว่าเอา ไปดีกว่า มาขอตัวไปก่อนดีกว่าทุกคนสบายเฮ้เฮ้เฮ้